แล้วก็มาถึงประเด็นเมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้ว ก็คือกรณีของกิจกรรม To be Number One Idol ที่พิษณุโลกเนี่ยท่านผู้ชม เกิดคลิปซึ่งมีกรรมการคนหนึ่ง
ทั้งสุภาพ
ทราบชื่อในเวลาต่อมาแล้วล่ะท่านผู้ชม
สตรีทั้งสุภาพบุรุษ
คุณณัฐภาค่ะ
เกิดไปพูดกับครูกับเด็ก
ยกเว้นอยู่ท่านหนึ่งที่ยังไม่ให้ผ่านนะคะ
ที่มาร่วมในกิจกรรม
อันนี้น่าจะรู้เสื้อผ้าหน้าผมณวันนี้นะคะทั้งสุภาพสตรีทั้งสุภาพบุรุษ ผ่านหมดค่ะ ยกเว้นอยู่ท่านหนึ่งที่ยังไม่ให้ผ่านนะคะ อันนี้น่าจะรู้ตัว ผู้ชายคือผู้ชายค่ะณวันนี้นะคะของ To be number one idol นะคะผู้หญิงคือผู้หญิงค่ะ นะคะ To be number one idol ยังไม่เปิดนะคะยังไม่ open ขนาดนั้น นะคะแต่พี่ไม่ไม่ไม่บอกว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมโอเคผ่านหมดค่ะ นะคะเสื้อผ้าหน้าผมผ่านหมดเรื่องร้องเสื้อผ้าหน้าผมณวันนี้นะคะทั้งสุภาพส
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
ตรีทั้งสุภาพบุรุษ
ชายก็คือชายหญิงก็คือหญิง To be number one ยังไม่เปิดขนาดนั้น ท่านผู้ชม เรื่องนี้ร้อนแรงในสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะในยุคนี้สมัยนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้จริงๆโดยที่เราก็รับทราบกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม To be number one idol ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านไม่เคยปิดกั้น และเมื่อมีคนเข้าไปเขียนคอมเมนต์ในจีส่วนพระองค์ พระองค์ท่านก็ตอบกลับมานะครับว่าพระองค์ท่านไม่เคยปิดกั้น แอล
ค่ะ
จี บี ที
ค่ะ
เรื่องนี้อย่างที่บอกหลังจากร้อนแรงก็ปรากฏว่ากลางดึกวันเสาร์เลย มีการเอากระเช้าไปขอโทษครูคนที่โพสต์คลิป กับน้องแมน น้องที่กลายเป็นเป้าหมายของการพูดในครั้งนี้โดยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที นี่ฮะท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น นักข่าวของเรา ได้สอบถามไปทางครูที่โพสต์คลิปบอกว่าตอนที่โพสต์คลิปอันนี้ทีแรกเนี่ย
คือคุณครูบอกว่าตัวคุณครูรู้สึกผิดที่ต้องพานักเรียนไปเจอกับคำพูดแย่ๆแบบนี้ค่ะ
ก็เลยลงคลิปสั้นๆ
แล้วก็ตามมาด้วยความเห็นมากมาย
และปรากฏว่าคืนวันที่เจ็ดก็คือเมื่อคืนวันเสาร์สี่ทุ่มเลย
กรรมการหญิงในคลิปพร้อมด้วยกับทีมงาน To be number one แล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกมากันสองรถตู้
เดินทางมาหาคุณครูกับน้องแมน
เพื่อจะขอโทษแล้วก็อธิบายคำพูดที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดทำให้น้องรู้สึกไม่ดี
อ่ะคุณครูนี่บอกว่ายังไง
บอกตัวคุณครูกับน้องแมนก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ที่สำคัญ
น้องแมนเป็นคนคิดบวกคือน้องแค่อยากจะไปแสดงความสามารถไม่ได้หวังว่าจะต้องชนะหรือจะต้องได้รางวัลแต่อาจจะรู้สึกนิดนึงกับคำพูดของกรรมการ
อืม นี่ตอนที่ไปขอโทษเดี๋ยวท่านผู้ชมเป็นภาพภาพนี้
ใช้ถ้อยคำที่มัน ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ถูกต้องไปนะคะดิฉันเองก็รู้สึกเสียใจนะคะต่อคำพูดต่อการสื่อสารที่มัน ไม่ถูกต้องที่ไม่เหมาะสมนะคะวันนี้ก็ มาหาคุณครูแล้วก็น้องนะคะมาทำความเข้าใจแล้วก็ มา ขอโทษนะคะทางคุณครูแล้วก็น้องนะคะที่สื่อสารออกไปอย่าง ไม่เหมาะสมก็คิดว่าการสื่อสารการถ่ายทอดในครั้งนี้นะคะก็จะ ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ต่อไปนะคะก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการขอโทษนะคะเพื่อเป็นการขอโทษ
มอบกระเช้าแล้วก็กอดน้องแมน ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวาน ต้องถึงขั้นแถลงข่าวทีเดียว ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพร้อมด้วยศึกษาธิการจังหวัด และ คุณณัฐภานพจินดานักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตสุขภาพที่สองกรรมการ ทู บี นัมเบอร์วัน คุณณัฐภาเนี่ยบอกว่ายังไง
บอกกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเธอยอมรับว่าเธอใช้คำพูดไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมทำให้เกิดความไม่พอใจไม่สบายใจเธอเองก็เสียใจมาก
อืม
อยากจะขอโทษไม่ว่าจะเป็นน้องนักเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงโครงการ To be Number One ด้วยที่เธอมีส่วนทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรง
แต่เธอก็ระบุว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแค่ต้องการอธิบายว่าเกณฑ์ตัดสินเป็นแบบนั้นเพราะมีการแบ่งประเภทเป็นชายกับหญิง
คือ ค่ะ
ไม่ได้ปิดกั้นเพศสภาพใครก็ประกวดได้แต่การตัดสินต้องเป็นไปตามกติกา
ก็คือมันมีแค่ประเภทชายกับประเภทหญิงเท่านั้น
แล้วเธอก็ระบุว่า
เวลาในการชี้แจงมันอาจจะน้อยจนไม่มีเวลาอธิบายให้เข้าใจ
หลังประกวดเสร็จน้องกลับไปเลยก็เลยไม่ไม่ได้พูดคุยกลายเป็นกระแส ทั้งนี้ทั้งนั้น เธอบอกนะครับว่าทำงานกับโครงการ ทู บี Number One มา สิบหก ปี รู้ดีในสังคมมีเพศสภาพหลากหลาย ต่างมีความสามารถแตกต่างและโครงการไม่ปิดกั้นใดๆ ที่ได้สื่อสารไปอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดก็ขอโทษจะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกท่านผู้ชม และในเวลาต่อมาหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าว คุณณัฐภา ท่านนี้เนี่ยฮะท่านผู้ชม นอกจากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังบอกด้วยนี่น้องไบรท์ จากนี้
จะไม่ขอรับคำเชิญในการเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวด To be Number One ในครั้งต่อๆไปอีกค่ะ
ดิฉันมีความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็อยากจะขอโทษทุกๆท่านนะคะทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะที่ทำให้มีผลกระทบนะคะที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็กว้างขวางออกไป นะคะทำให้มีผลมากขึ้นนะคะ
ดังนั้นดิฉันขอแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดที่ได้พูดออกไปค่ะ จริงๆดิฉันไม่ใช่เป็นผู้รับผิดชอบงาน To Be Number One ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะแต่เคยรับผิดชอบและถูกเชิญให้ไปเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดนะคะ ดังนั้นเพื่อการแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดที่ได้พูดไปดิฉันขอเอ่อ จะไม่ขอรับนะคะ คำเชิญในการที่จะเป็นคณะกรรมการตัดสิน การประกวด ในครั้งต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ
ดิฉันเองก็มีความรู้สึกว่าเสียใจ นะคะเสียใจเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวน้องๆเองนะคะหรือ องค์กรที่เกี่ยวข้องร่วมไปจนถึงโครงการ To Be Number One ด้วยนะคะที่ มีส่วนที่ มีผลกระทบอย่างแรงดิฉันเองไม่มีเจตนาในการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นเราไม่ปิดกั้นให้ใคร เพศสภาพที่ไหนหรือกลุ่มไหนเข้ามาประกวดได้หมดค่ะแต่ว่าผลการตัดสินต้องเป็นไปตามกติกากติกาคือชายและหญิงผลออกมาก็คือจะต้องเป็นประเภทชายประเภทหญิงเท่านั้นเรามีเวลาในการที่จะชี้แจงของคณะกรรมการเนี่ยมัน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 สั้นมันน้อยมากเราไม่มีเวลามาอธิบายให้เข้าใจว่าเออมันเป็นอะไรยังไงทำงาน To Be Number One มาสิบหกปีค่ะรู้ดีว่ามีน้องๆเหล่านี้ที่อยู่ในอยู่ในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสมาชิก To Be Number One เนี่ยมีเยอะมีเยอะแยะมากมายเราไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วแล้ววันนั้นเราสื่อสารไปเราเรารู้สึกไม่ดีเราขอโทษเราก็เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะระมัดระมัดระวังค่ะในการใช้คำพูดนะคะต่อไปก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้มันถูกต้องและเหมาะสมที่สุด
อ่ะ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้าเดี๋ยวเห็นจะต้องเข้าการเมือง
ค่ะ
เอามาจากไหน
ถาดหลุม
ฮะ
ค่ะ
เฮ้ยเอามาจากไหน สั่งมา จากหัวม้าลายหรือลกนางนวลหรือจากพลาธิการทหารบก เอามันต้องวิเคราะห์ได้ถูกนะ
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาห้านาทีแล้วกลับมาครับ